สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1 1 Asia มาติดตามสถานการณ์การสู้รบในรัฐกะเหรี่ยง ใกล้ชายแดนไทยพม่ากันต่อ ล่าสุดนะครับโฆษก KNLA กองพลที่ 5 ของกะเหรี่ยง KNU เปิดเผยว่า นายพลหม่องชิตตู่ได้นำกองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF เข้าพื้นที่ของ KNLA กองพลที่ 5 ในเขตเมืองผาปูนแล้ว คาดว่ามีกำลังประมาณ 500-600 นาย โดยกะเหรี่ยง KNLA ลั่นไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเผชิญหน้ากับ BGF เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ ก่อนติดตามข่าวรบกวนขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ด้วยการกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปเด็ดครับ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 มีรายงานจากสื่อสารวินเพรสว่า สงครามเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หาก BGF มาโจมตีกองพลที่ 5 ของกะเหรี่ยง KNLA โดยรายละเอียดของข่าวระบุว่าพันเอกซอเกียวโด โฆษกกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองพลที่ 5 ซึ่งเป็นปีกกองกำลังของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU เปิดเผยว่า กองพลที่ 5 ของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเผชิญหน้ากับกองกำลังพิทักษ์ชายแดน หรือ BGF ที่รัฐบาลพม่าหนุนหลัง หากกองกำลังเข้าโจมตี KNLA ในเขตเมืองผาปูนรัฐกะเหรี่ยง และว่ากองกำลัง BGF จำนวนหนึ่ง ได้มุ่งหน้าไปยังพื้นที่กองพลที่ 5 ของ KNLA ในเขตเมืองผาปูนในช่วงสุดสัปดาห์ พวกเขาถูกขนส่งโดยเรือและรถยนต์ จากหมู่บ้านเมียกจีงูในรัฐกะเหรี่ยง ข้ามแม่น้ำสารวิน ไปยังหมู่บ้านโฮนดาว พันเอกซอเกลโดกล่าวกับสารวินเพรสด้วยว่า เป็นเรื่องจริงที่ว่าพวกเขาเป็นชาวกะเหรี่ยงเพื่อนของเรา เราไม่ต้องการเผชิญหน้ากับพวกเขาด้วยความรุนแรง แต่ถ้าพวกเขาสนับสนุน รัฐบาลทหารก็เป็นความรับผิดชอบของเราที่ต้องเผชิญหน้ากับพวกเขา เพื่อปกป้องประชาชนและแผ่นดินของเรา พร้อมระบุว่าถ้าเราไม่เผชิญหน้ากับพวกเขา รัฐบาลทหารพม่าก็จะเป็นผู้ได้รับประโยชน์ จะควบคุมดินแดนของเรามากขึ้น เราจึงไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาเข้ามาได้ ดังนั้นพวกเขาคือ BGF ควรเข้าใจว่ามันเป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พันเอกซอเกลโดยังกล่าวด้วยว่าทหารในแนวหน้ารายงานว่า ผู้นำของ BGF คือนายพลหม่องชิตตู่มาพร้อมกับกองกำลัง BGF ในพื้นที่ KNLA กองพลที่ 5 ในช่วงสุดสัปดาห์ และได้ยินว่ากองกำลัง BGF จะมายึดฐานของทหารรัฐบาลทหารพม่าที่ล่มสลายกลับคืนมา พร้อมบอกว่ากองกำลัง BGF ส่งทหาร 350 นาย และมีกองพัน BGF 3 กองพันที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วในพื้นที่กองพลที่ 5 ดังนั้นเราคิดว่าจำนวนของพวกเขาอยู่ที่นี่ประมาณ 500-600 นาย ชาวท้องถิ่นในหมู่บ้านเมียกจีงูรัฐกะเหรี่ยงกล่าวว่า พวกเขาพบเห็นเรืออย่างน้อย 10 ลำบรรทุกทหาร BGF พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มรูปแบบในวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองกำลัง BGF เป็นกองกำลังติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ที่แยกตัวออกมาจากกองทัพกะเหรี่ยงประชาธิปไตย หรือกะเหรี่ยงพุทธหรือ DKBA มาอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของระบอบทหารพม่า และเปลี่ยนเป็นกองกำลัง BGF ในปี 2552 รัฐกะเหรี่ยงเป็นที่มั่นสุดท้ายของชาวกะเหรี่ยง เมื่อกว่า 70 ปีก่อนซอบาอูจี วีรชนได้สละชีพเพื่อกอบกู้เอกราชของชาวกะเหรี่ยง แต่ยังไม่บรรลุผล ทำให้ชาวกะเหรี่ยงยังต้องทนทุกข์จากการกระทำของเผด็จการทหารพม่า และจำนวนมากต้องระหกระเหินไปยังต่างแดน มาวันนี้ความฝันใกล้บรรลุ แต่ชาวกะเหรี่ยงด้วยการบางกลุ่มกลับมาขัดขวาง ดังนั้นอนาคตของชาวกะเหรี่ยงต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งอยู่ที่ว่าชาวกะเหรี่ยงจะกำหนดให้เป็นอย่างไร ไม่ได้อยู่ที่พม่าหรือคนชาติอื่นๆครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปเด็ดครับ